โลกเทคโนโลยีในอดีต ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ วันนี้นะครับเขาถูกตั้งเอาไว้ว่าเป็นวันวุ่นๆของบริษัท Apple หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ A Crazy Day for Apple ทำไมถึงตั้งว่าเป็น A Crazy Day for Apple เพราะว่าวันนี้วันเดียวเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นถึง สี่ รูปแบบนะครับในบริษัท Apple เอง มีทั้งการเปิดตัวเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ มีทั้งการประกาศยอดขายเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่เดิม แล้วก็มีทั้งการประกาศยุติการผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จำหน่ายแล้วได้ยอดไม่ค่อยดี และยังเป็นวันที่มีเหตุการณ์ความขัดแย้งภายในเกิดขึ้นในบริษัท Apple ด้วย สี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน โอ้ เอามาดูมีอะไรบ้างนะฮะ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือการเปิดตัวเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ วันนี้ครับเป็นวันที่ Apple ทู ซี นะฮะ คือ หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ย Apple น่าจะอยู่ในช่วงที่ เป็นปีที่เปิดตัว Apple Macintosh แล้วนะครับ Apple กำลังจะยิ่งใหญ่ในระดับโลกแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายปีที่ผ่านมา Apple ทู เนี่ยถือเป็นผลิตภัณฑ์หลักที่ทำให้สร้างรายได้ให้กับบริษัท Apple เป็นตลอดนะครับ Apple ก็มีการออกรุ่นย่อยของ Apple ทู ออกมาหลายตัว จนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นี้นะครับ เดือนเมษายนเนี่ยนะฮะเขาก็เปิดตัว Apple ทู ซี ครับ Apple ทู ซี เนี่ยนะฮะ คือไปเปิดตัวในงานที่มันจัดขึ้นมาสำหรับ Apple ทู โดยเฉพาะ ชื่องานว่า Apple ทู Forever เลยนะฮะ ไปจัดกันใน Moscone Center San Francisco แล้ววันเดียวกันที่จัดงานเนี่ย Apple ก็เลยถือโอกาสเปิดตัว Apple ทู รุ่นใหม่ด้วย นั่นก็คือ Apple ทู ซี เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพาได้นะครับ รุ่นแรกของบริษัท Apple มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดห้า ปอนด์ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีหน่วยประมวลผลนะครับ ในรหัส หกห้า ซี ศูนย์ สอง มีความเร็วในการประมวลผล หนึ่งจุดศูนย์สองสาม เมกะเฮิรตซ์ หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์นะ แต่มีเศษจุดศูนย์สองสามออกมาหน่อยนึง แล้วก็มีแรมครับ โอ้ แรมเยอะเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค โอ้โห แรมเยอะ นะฮะ ซึ่งดีไซน์ของ Apple ทู ซี เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าได้รับการออกแบบให้ทันสมัย โดยใช้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Snow White นี่คือเป็นเครื่องสีขาวๆนะฮะ รูปทรงแบบสวยงาม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Apple หลายๆตัวก็จะเป็นทรงนี้ แล้วก็จริงๆมันมันไม่ได้ขาวจั๊วนะ มันเป็นขาวครีมครีมอะสไตล์ Apple ตั้งแต่สมัย Apple ทู ซี ตัวนี้แล้วก็ไปถึง Apple Macintosh อะไรนะฮะ ก็จะเป็นสีขาวครีมครีมแบบนี้ ซึ่งเป็น สีเอกลักษณ์ของ Apple เลย เหตุการณ์ที่สองคือเป็นวันประกาศยอดขาย Macintosh ครับ นี่ โอ้โห Macintosh นี่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นี่แหละ แต่เปิดตัวในเดือนมกราคมนะฮะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนครับ สามารถทำให้ Apple มาประกาศในเดือนเมษายนบอกว่าเราจำหน่าย Apple Macintosh ไปแล้วถึง หกหมื่น เครื่อง โอ้โห สี่เดือนนะ ไม่ถึง สี่ เดือนดี สาม เดือนกว่าๆ ขายไป หกหมื่น เครื่อง ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะฮะ นี่คือสิ่งที่ Apple บอกว่าตั้งแต่นั้นมา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จะไม่ใช่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อีกต่อไป ใช่สิ เพราะปีต่อมามันก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ไง <laughs> ใช่ไหมเออ นะฮะ ยอดขายนี่พุ่งสะดุ้งแรงมากๆในช่วงแรกนะครับ แต่พอเข้าสู่ปลายปีนะฮะ Apple Macintosh นี่ยอดขายชะลอตัว มันผิดกันเลยนะฮะ Apple ทู นี่ขายต่อเนื่องมาตั้งแต่โอ้ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ว่านะฮะ Apple ทู นี่ขายต่อเนื่องมาได้หลายปีมาก แล้วก็แบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ ช่วงท้ายปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย Apple Macintosh เนี่ยนะฮะ ยอดขายลดลงเหลือแค่ หนึ่งหมื่น เครื่องต่อเดือนเท่านั้น ก็ยังเยอะอยู่นะ Apple โดยที่มันมีปัญหาด้านฮาร์ดแวร์ครับ นั่นก็คือหน่วยความจำแรมเนี่ยมันมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานตอนนั้น แล้วก็ไม่ค่อยมีซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนเข้าไป ก็เลยทำให้ตัว Macintosh เนี่ยนะฮะฮือฮาแรกๆฮือฮาดีมาก มีมงมีเมาส์มี User Interface ดูดีเลยนะฮะทางนั้นที่ทุกคนลืมไปแล้วว่า User Interface เริ่มแรกที่ Apple Lisa นะ แต่คนมาจดจำจาก Macintosh ผมเองเนี่ยตอนใช้เครื่อง Mac ใหม่ๆ ผมยังจดจำประวัติศาสตร์ผิดเลย จนกระทั่งมันทำ PodShark นี่แหละ ถึงได้เข้าใจว่า อ๋อ เออ เราเข้าใจมาตลอดว่า Macintosh มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple รุ่นแรกที่มี Graphic User Interface นะฮะ ผมกดไม่ใช่ครับ มาตั้งแต่ Lisa แล้ว <laughs> แล้วก็มีเมาส์มาตั้งแต่ Lisa แล้วด้วยนะฮะ เหตุการณ์ที่สามครับ วันนี้เป็นวันที่ Apple สั่งยุติการผลิต Apple ทรี ครับ Apple ทรี ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทาง Steve Wozniak เนี่ยพยายามที่จะเขียนโครงสร้างเอาไว้นะฮะ แล้วก็พอสิ้นยุคของสตีฟ วอซนะครับลาออกจากบริษัทไปขายหุ้นคืนหุ้นไปนะฮะสตีฟ จ็อบส์ก็พยายามที่จะปั้น Apple ทรี โดยการที่จะไปดึงเอาซอฟต์แวร์ พยายามที่จะปรับมันนะฮะปรับแนวคิดของมัน Apple ทรี เนี่ยผมจำได้เลยว่า เฮ้ยเราอ่านไอ้โลกเทคโนโลยีในอดีตเรายังมีอันนี้อยู่เลยอ่ะอ้าวซวยละขออภัยครับคุณผู้ชมเพิ่งสังเกตเห็น ถ่ายโลกเทคโนโลยีในอดีตแต่ลืมเอาออกอันนี้มันมาจากเรื่องเล่าอวกาศอย่าว่ากันนะลืมลืมเอาออกตั้งไว้เพลินไปหน่อยนะฮะ ก็คือ Apple ทรี เนี่ย Apple เนี่ยตั้งใจที่จะให้ มันเป็นเครื่อง คอมพิวเตอร์สำหรับแม่บ้าน เขาพยายามใส่ซอฟต์แวร์ที่แบบว่าเอาไว้จดบันทึกการทำครัวจด recipe อะไรเงี้ยทำสูตรอาหารอะไรเงี้ยก็พยายามจะทำให้มันเติบโตขึ้นมานะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลย สี่ ปีนี่นะฮะขายไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น เครื่องนะครับก็ทำให้บริษัท Apple เนี่ยขาดทุนไปประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์ ก็เลยประกาศยุติการผลิตครับบอกว่าจากจากนี้ไปเราจะไม่มีแล้วนะฮะซึ่ง ก็ทำให้บริษัทเนี่ยต้องหยุดการผลิตแล้วก็ไปโฟกัสอุปกรณ์ใหม่ไปออกอุปกรณ์ใหม่ดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดทุนไปมากกว่านี้ กับเหตุการณ์ที่สี่ที่เกิดขึ้นครับนั่นก็คือปัญหาความขัดแย้งภายในนะฮะช่วงเวลาเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นี่แหละเป็นช่วงที่ความขัดแย้งระหว่างสตีฟ จ็อบส์นะครับกับจอห์น สกาลีเริ่มทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น โดยสตีฟ จ็อบส์นะครับ ต้องการที่จะลดราคาของ Apple Macintosh นะครับแล้วก็ไปสั่งให้ทีมงานเนี่ยนะฮะทำโฆษณาอย่างต่อเนื่อง แต่จอห์น สกาลีเนี่ยกลับเห็นต่างครับเขาบอกว่าการทำโฆษณาลงโฆษณาเยอะๆมันยิ่งทำให้เราหมดงบประมาณแล้วไปอีกในขณะที่ feedback จากคนเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh เนี่ยมันมีประโยชน์น้อยเกินไปเขาเลยไม่ซื้อเขาไม่ได้มีปัญหาว่าเครื่องมันราคาแพงคุณลดราคาเขาก็ไม่ซื้อคุณโฆษณาเขาก็ไม่ซื้อเพราะมันไม่อยากได้นั่นคือสิ่งที่จอห์น สกาลีมองเห็นแต่สตีฟ จ็อบส์มองไม่เห็นและสตีฟ จ็อบส์ก็จะอยากจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนั้นก็เลยขัดแย้งกันในที่ประชุมผู้ถือหุ้นในคณะกรรมการบอร์ดบริหารแล้วก็มีปัญหากันนะฮะแล้วปัญหาเนี่ยมันมาสุกงอมเอาตอนเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อีกปีหนึ่งครับจุดเริ่มต้นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ขัดแย้งกันเนี่ยยื้อกันอยู่เนี่ยเริ่มบาดหมางกันเนี่ยตั้งแต่ตลอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ไปจนถึงเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นวันที่สตีฟ จ็อบส์ถูกปลดจากตำแหน่งครับคือ หลอกให้จอห์น สกาลีไปดูงานที่ยุโรป แล้วก็แก้กฎบริษัทบอกว่าผู้บริหารระดับสูงสามารถถูกโหวตออกได้พอถึงวันจอห์น สกาลีกลับมา เรียกประชุมเลยกะจะโหวตจอห์น สกาลีออกแต่ที่ไหนได้จอห์น สกาลีคุยกับบอร์ดบริหารทุกคนไปแล้วครับว่าเรามาโหวตให้สตีฟ จ็อบส์ออกกันเถอะสตีฟ จ็อบส์ก็หงายเงิบเลยโดนไล่ออกในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จาก <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบริษัท Apple ในอดีตครับ